สมาชิก Toyota Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี นะคะ เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เพื่อทำการแก้ไขอาการของรถวิ่งอืดและมีควันดำค่ะ ท่านสมาชิกบอกว่าเคยทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าแก้อาการไม่หายค่ะ จึงตัดสินใจเดินทางมาแก้ไขอาการดังกล่าวนะคะ ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะสำหรับรถที่มีปัญหาควันดำนั้นนะคะ ทีมช่างก็จะมีการตรวจสอบในส่วนของระดับน้ำมันเครื่องนะคะ ว่าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการเร่งเครื่องเพื่อทดสอบควันดำค่ะ ควบคู่กับสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ วี ที วัน Super Treatment ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ ค่าควันดำนะคะ หกสิบสามจุดเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ สำหรับ Toyota Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี คันนี้นะคะ กับปัญหาควันดำนั้น ทีมช่างจากสยยนต์จูนนิ่งนะคะ จะทำการแก้ไขในส่วนใดบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ อันดับแรกค่ะ มีการถอดล้างทำความสะอาดในส่วนของปีกผีเสื้อและ อี จี อาร์ นะคะ ลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกเป็นเรื่องปกติค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุมาจากวัฏจักรการทำงานของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะจังหวะดูดอากาศ สิ่งสกปรกภายนอกจะเข้าไปในจังหวะนี้ผ่านกรองอากาศ ซึ่งมีฝุ่นและสิ่งสกปรกเล็ดลอดเข้าไป จนทำให้เกิดเป็นเขม่ายางเหนียวเกาะติดเต็มบริเวณ รวมไปถึงการถอดล้างทำความสะอาดหัวฉีดทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ แล้วก็จะนำไปขึ้นเครื่องเทสค่ะ เพื่อสังเกตอาการผิดปกตินะคะหลังจากนำหัวฉีดออกมาครบทั้งหมด สี่ ต้นแล้วนะคะ จะนำไปให้อาจารย์ใหญ่วินิจฉัยอาการเบื้องต้นของหัวฉีด เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์ใหญ่วินิจฉัยอาการเบื้องต้นกันค่ะ
ดีพอดี อันนี้คือโรคประจำตัวของรุ่นรุ่นนี้เลยนะ เอ่อโอลิงไม่มีมา
มีมีครับ
<coughs> มันรั่วหนักไอ้หัวนี้จะรั่วหนักสุด หัวนี้จะหยดปกติมันจะแห้งเงี้ย แต่ประเด็นเอาปลายมันคลอดไปดิหมด จะดูจะซ่อมให้ได้ป่ะนี่มาจากไหนครับ
ชัยนาทครับ
ชัยนาท
ครับ
โอ้ชัยนาทใกล้ๆนี่เอง ก็รู้ข่าวไงว่าที่นี่ ซ่อมรถที่นี่
ก็ทางเฟซครับ ทางเฟซครับ
เฟซบุ๊ก
ก็เลยมีเบอร์โทรก็เลยโทรมาถามว่า
รุ่นนี้สองแสนกิโลต้องเปลี่ยนแหวนตัวนี้ อันนี้มันเกินแล้ว มันจะกัดข้างในเนี่ยกว้างขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องเป็นแอ่งกระทะนี่ไง เพราะเป็นรถรุ่นแรกรุ่นแรกที่เขาสร้างออกมาแล้วมีปัญหาเขาถึงมีโอลิงซับ แล้วมีไฟเบอร์ซับอีก
อืม
เพื่อกันหัวฉีดมันดิ้น เป็นรุ่นแรกของ common rail
อืม ครับ
แต่รุ่นหลังๆนี่จะไม่มีแล้วไฟเบอร์ซับแล้วจะไม่มีไม่มี O-ring แล้วเพราะว่า
อืม
บ่าตรงนี้มันจะใหญ่ พอกดลงไปมันจะพอดีของมัน อ้าวเดี๋ยวเข้าไป test ให้นะเข้าเครื่อง
ครับ
test ให้ดู
หลังจากวินิจฉัยอาการเบื้องต้นนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อนำหัวฉีดไปขึ้นเครื่องเทส
หัวฉีดดีพอดีเครื่องสองพันห้านะครับ มีอาการรั่ว ดูอาการฉีดครับ ฉีดเส้นใหญ่ วิธีการซ่อมต้องเปลี่ยนปลายนะครับ
หลังจากที่ทำการเทสทดสอบหัวฉีดนะคะ พบว่าหัวฉีดมีอาการรั่วหนักนะคะ จึงทำการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ
ดีพอดีหลังจากที่เปลี่ยนปลายมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีอาการรั่วน้อยลง ดูการฉีดครับ มีอาการเส้นเล็กลงฉีดดีขึ้น
สวัสดีครับเช้าที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับวันนี้ต้อนรับสมาชิกนะครับเครื่องยนต์ สอง เค ดี ใน Toyota รถยนต์ดีเซลนะครับวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนนะครับรถยนต์เป็นอะไรนะครับทำไมต้องมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเห็นคุยกันกับช่างคร่าวๆแล้วรถเคยเอาไปทำมาแล้วแต่ปัญหาควันดำก็ยังเกิดอยู่นะครับเลยตัดสินใจมาใหญ่ยนต์อ่ะเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึง
ชื่อบุญรอดครับ
บุญรอดเดินทางมาจากที่ไหนครับ
จากชัยนาทครับ
จากชัยนาทโหไกลมากเลย
ครับ
สามสิบโล
<laughs> ไม่ไกลหรอก
<laughs> รถยนต์คันนี้เคยไปดูแลมาแล้ว
ครับ
ไปทำอะไรมา
ไปเช็คหัวฉีดมาอย่างเดียว
เช็คหัวฉีด
ก็ อาการมันก็คืออืดเหมือนอืดเหมือนเดิม
อ่า
แต่ก็ไปทำมาก็ไม่หาย
อาการแรกคืออะไรครับรถอืด
อืด
รถวิ่งอืด
เหยียบเหยียบไม่ไม่ขึ้น
แต่คันเร่งไปรถไม่ไป
ไม่ไปครับ
เป็นมานานยัง
เป็นมานานแล้วครับ
รถกี่แสนโล
รถมันก็สองแสนกว่าโลครับ
สองแสนกว่าโลใช้น้ำมันอะไร
ครับ น้ำมันดีเซลอย่างเดียวเลยครับ
บี บี เจ็ด หรือว่า บี สิบ
บี เจ็ด
บี เจ็ด
ครับ
ชัวร์นะ
ครับ
กองได้เปลี่ยนบ้างไหมกองดีเซล
กองไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วครับเนี่ย <laughs> กองอากาศก็
กองอากาศได้เปลี่ยนไหม ได้ดูบ้างไหม
เปลี่ยนมาทีนึงครับ
อ่า
ตั้งแต่ออกมาเปลี่ยนมาครั้งหนึ่ง
ทำไมผมต้องถามเยอะขนาดนี้เพราะนี่คือสาเหตุของควันดำทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับกองดีเซลนะครับน้ำมันน้ำมันมาไม่ถึงรถก็วิ่งอืดครับแต่คันเร่งไปน้ำมันฉีดไม่พอเพราะกองมันตัน
อืม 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 อืม
น้ำมันไม่ออกพอน้ำมันมาเสร็จปกตินะครับอากาศเข้ามันไม่พอ
อืม ใช่
นะครับ
อ่า
เกิดควันดำแน่นอน
ใช่
นะครับสิ่งนี้นะครับทำไมถึงต้องมีการวิเคราะห์งานก่อนที่จะซ่อม
อืม
นะครับรถไปทำมาแล้วไปทำปลายหัวฉีดเจอปัญหาแค่เรื่องรถวิ่งอืด
อืม อืม
นะครับ
ไม่หาย
ไม่หายหมดไปเท่าไหร่ ไม่ต้องบอกเออชื่อช่าง
หมดไป สามพันกว่าบาทครับ
สามพันกว่าบาทก็
แค่แค่จุดนั้นจุดเดียวครับแค่
เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด
ครับเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดกับปอกอะไรนะที่ว่าปอกพลาสติกที่ว่า
อย่างเดียว อ่าปอกยาง
ปอกยางนั่นแหละครับ
ยางเบ้าหัวฉีด นะครับก็เปลี่ยนชุดนั้นมาแล้ว
ครับชุดนั้นมา
ได้ตั้งวาล์วไหม
ไม่ได้ตั้งกับวาล์ว
ไม่ตั้งด้วย
ครับ
โอ้อ้าวโอเคครับ
ครับ
ช่างก็อยากจะทำให้มันดี
ครับ
อยากจะแก้ปัญหาให้แต่คราวนี้มาใหญ่ยนต์จูนนิ่งทำไมถึงตัดสินใจมา
ครับ ครับ ก็ ผมก็เห็นว่าลงเฟซพอดีผมเปิดโทรศัพท์เด้งขึ้นมาทางเฟซใช่ไหมผมก็เลย
ครับ อืม
ขยายดูเบอร์ผมก็เลยโทรมาถามไง
ขยายดูเบอร์เลย
ครับ
แปลว่าเบอร์ตัวเล็กไปนะเดี๋ยวให้ทางทีมออนไลน์ใส่เบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะเบอร์ตัวเล็กไปต้องขยายดูอ่า
ก็ ครับ จะมีสองเบอร์ไงคราวนี้ผมก็ติดต่อมาเบอร์แรกก็ติดเลยไง
ติดเลย
ติดเลย
นะครับตกลงวันนัดมาเลยเอารถเข้ามา
ครับ ครับ
หลังจากที่มาคุยกับช่าง
ครับ
ช่างสอบถามอะไรบ้างเอาอันนี้ยาวนิดนึงเลยอันนี้
ก็ ช่างก็สอบถามว่าอาการเป็นยังไงเราก็บอกว่ามันมันอืดมันเหยียบไม่ขึ้น
อ่า ครับ อืม อืม
มันเหยียบคือมันไม่ไปเลย
ครับ
เวลาเราจะแซงรถนี่เราจะต้องลงเกียร์ครับถ้าไม่ลงมันมันมันครับต้องเทน
ต้องเชนเลย เชนมาใส่กระพ่นหมึกข้างหลังเลยดำขโมงรถไม่ไป
ครับ ครับ
นะ
ไม่ไป
ช่างถอดหัวฉีดไปแล้ว
ครับ
ไปดูหัวฉีดมาแล้วเป็นไงบ้าง
กระโดดมาแล้ว มันมันรั่ว
หัวฉีดรั่ว
รั่ว
นะครับรั่วน้ำมันเครื่องหายด้วย
ครับ มันเครื่องหายด้วย
นะครับเดี๋ยววันนี้ต้องมีการตั้งวาล์วด้วย
เพราะว่ามันมันมันเยิ้มไงมันแสดงว่าอ่า
แล้วอีกจุดหนึ่งสำคัญมากท่อรั่วไอดี
อืม
เป็นยังไงบ้าง ท่อรั่วไอดี
ตัน
<laughs> ท่อรั่วไอดีไม่เป็นไรมากนะครับตัน
แต่แต่ตันไม่เป็นอะไรมากเขาเหมาเต็มเลย
ตัน ไม่เป็นไรมาก <laughs> รู้ยังไหมว่าสาเหตุของควันดำเกิดขึ้นยังไง
<laughs> ครับ ครับ
ทำไมหัวฉีดถึงแตกทำไมหัวฉีดถึงฉีดเป็นเส้น
อืม
นะครับเพราะว่า ระบบมันไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
อากาศเข้าไม่ดีไม่เพียงพอการจุดระเบิด
อืม
นะครับ
อืม
ช่องพอร์ตอากาศทั้งหมดอากาศต้องหมุนเวียนอย่างดีน้ำมันต้องฉีดเข้าไปนะครับเครื่องยนต์มันถึงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพดังนี้ยังโชคดีนะครับว่าน้ำมันเครื่องหายนะครับแกนเทอร์โบยังอยู่
อืมอืม ครับ
นะครับเมื่อกี้ลองโยกดูแล้วโอเคแกนยังไม่หลวมเพราะว่ารถน้ำมันเครื่องหายส่วนมากคือแกนจะหลวม
อ่า แกนจะไปเลย
นะครับสรุปแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวต้องตั้งวาล์วใหม่
อ่า
เช็ควาล์วใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงแหวนแหวนรองหัวฉีดกับปลายหัวฉีด
อืม
ชุดใหม่
อืม
นะครับเมื่อกี้น้องบอกว่าเดี๋ยวไปดูตอนประกอบได้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราให้ดูหมดนะครับทุก
ครับ
step
ครับ
นะครับเท่าที่เจ้าของรถเองอยากรู้เลย นะครับรถคันนี้
ครับ
ตอนนี้ท่อรั่วไม่ดีเทอร์โบถอดมาตอนนี้เดี๋ยวมีตั้งวาล์วมี set up หัวฉีดนะครับ วันนี้ทั้งวันแน่นอน
ยังไงเร่งให้หน่อยนะ <laughs> ผมต้องไปวิ่งงานด้วยพรุ่งนี้
มีงานพรุ่งนี้เอาไม่เป็นไรตีสองก็เสร็จได้เนาะเอางั้นไหม
ครับ <laughs>
นะครับรถยนต์ที่ทุกคันนะฮะที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกับสมาชิกนะครับว่าทำไมต้องมาแต่เช้าเพราะนี่แหละครับก็คือ
อ่า อ่า การเนี่ยผมโทรก่อนไงก่อนมาโทรนัดก่อนช่างเขาจะแนะนำมาให้มาเอาคิวแต่เช้า
อ่า ครับ ใช่
ผมมารออยู่นี่เจ็ดโมง <laughs> มามาถึงแล้ว
เจ็ดโมงนะครับกำลังนั่งกินข้าวเลยคิวแรกคิวแรกให้กับ
ครับ มานั่งกินข้าวที่นี่
ข้าวคิวสุดท้ายเอาไหม
<laughs> ก็กินสุดท้ายก็ไม่เสร็จเลยวันนี้
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วบอกว่าอย่างนี้ครับว่า
อืม
งานเราเนี่ย นะครับมันเสร็จภายในวันเดียวเพราะอะไร
อะไร
หนึ่งเรามีทีมงาน
ครับ
เรามีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ครบ
ครับ ทันสมัยอ่า
อะไหล่ที่ครบ นะครับมันเลยทำงานได้เร็วขึ้นกระชับขึ้น
ครับ
มาแต่เช้าเพื่อจะล็อกช่างนะครับเพราะช่างจะดูแลรถจนจบงาน จนจบงาน
ครับ
ห้าโมงเย็นเราเลิกงานแต่รถยังไม่จบยังต้องมีต่อจนจบในวันนั้นช่างจะดึงงานเลย ทำจนจบจนเสร็จนะครับ เพื่อที่จะให้รถเข้าไป การแนะนำของทีมช่างจากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
อืม
นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะอะไรฮะ เพราะการทำงานของทีมงานของพวกเรามันมีในเรื่องของการประกัน
อืม
การดูแลนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่ารถทุกคันที่เดินทางเข้ามานั่นคือญาติพี่น้องเรา เราดูแลแบบญาติพี่น้อง
อืม
เราบอกกันเราคุยกัน นะครับ วันนี้รถคันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ยังไม่รู้ว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือรถต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน อ่าเดี๋ยวมาติดตามนะครับ ช่วงที่เราไปทดสอบภาคสนามกันกับใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วใหม่นะคะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีอายุการใช้งานนานๆนะคะ ระยะของวาล์วของเครื่องยนต์เนี่ยอาจเปลี่ยนไปตามการทำงานค่ะ เกิดการสึกหรอได้ จึงต้องปรับตั้งใหม่นะคะ เพื่อให้รถได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก่อนนำหัวฉีดลงไปประกอบนะคะ เราก็จะเติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบนะคะ และนี่ก็คือท่อร่วม ไอ ดี นะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เบื้องต้นได้เห็นแล้วนะคะ ว่ามีเขม่ายางเหนียวเกาะติดเต็มบริเวณนะคะ แล้วก็มีการอุดตันที่ท่อร่วม ไอ ดี ค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เพื่อนำจะประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ เมื่อนำประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาครอบวาล์วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าซีลยางฝาวาล์วจะต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีอายุการใช้งานของเก่าอาจจะเสื่อมสภาพหรือว่าชำรุดได้ค่ะ ปิดฝาครอบวาล์วค่ะ ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆค่ะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน็อตทุกตัวนะคะ จะต้องถูกขันอย่างดีและแน่นพอสมควรเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมละลายเมือก ทำให้อัตราการเร่งดีขึ้นมีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด สารเคลือบบ่าวาล์วเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น หลังจากการบำรุงรักษานะคะ เราจะนำไฮลักซ์ไทเกอร์มาล้างทำความสะอาดท่อไอเสียค่ะ คือการนำเอาเขม่าที่เกาะติดบริเวณภายในนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้รถยนต์คันนี้เกิดควันดำที่ลดน้อยลง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่าควันดำของรถยนต์คันนี้จะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่
ใส่น้ำยาไปค่ะ
ค่าควันดำเหลือเพียง สามสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาตรฐานกฎหมายรองรับไว้ไม่เกิน สี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานกฎหมายกำหนด
ทดสอบการขับขี่นะครับสำหรับ Toyota นะครับ เครื่อง สอง เค ดี นะครับ อ่า นี่เจ้าของรถขับเอง test เองนะครับ เมื่อเช้ามาเป็นไงฮะ
ไม่ไหวเลยครับ
<laughs>
พอทำแล้วรู้สึกว่าพุ่งเลยครับผิดกันเลยครับ
ผิดกันเลย
ผิดกันเยอะเลยครับ
เมื่อเช้าเป็นไง อืดไม่ไป
โอ้โหไม่อย่างนี้แล้วครับ
ตอนนี้แตะเบาๆออกเกียร์สอง
แตะแค่เบาๆแค่นะครับออกเกียร์สองปุ๊ดเลย
ดึงเลยใช่ไหม
ดึงเลยครับ
วันนี้ก็อยู่กับรถทั้งวัน
<chuckles> อยู่ทั้งวันครับ
อยู่ทั้งวัน
ครับ
ได้อะไรจากการดูรถบ้างครับวันนี้อ่ะเป็นข้อมูลนะ
ก็ได้ดูช่างทำเขาช่างเขาโอเคนะ มาร์ค
ครับ
ช่างทำดี ทำดีมากทำสะอาดครับ
มี ครับมีเทคนิคมี ฝ่ายตรวจสอบ คิว ซี
ครับครับ
ทั้งระบบเลย
ทางระบบ
นะครับวันนี้ ก็ได้ข้อมูลในการดูแลรถไปด้วยนะครับสำคัญที่สุดคือรถยนต์นะครับก่อนที่จะนำไปใช้นะครับก่อนที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราจะส่งคืนรถนะครับให้กับเจ้าของรถนะครับนำกลับไปขับขี่ไปใช้งานนะครับต้องมาทดสอบภาคสนามต้องมาทดสอบการขับขี่มาตรวจสอบดูในเรื่องของอัตราการเร่งต่างๆของระบบรถก่อนนะครับช่างจะมาก่อนรอบแรกในการขับขี่นะครับหลังจากนั้นก็เจ้าของรถเนี่ยแหละครับเทสเอง
ครับ
ผลลัพธ์ตอบเองนะครับไม่อวยนะครับเราจะคุยกันตรงๆนะครับ
ครับ
รถวิ่งดีไหมตอนนี้
วิ่งดีครับ วิ่งดี วิ่งดี ใช้ได้เลยครับ
คันเร่งคันเร่งเบาเลย
คันเร่งเบาเลยครับ
เบาเลยนะครับ
ผิดกันเลยครับ เนี่ยครับซัด ซัดมัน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 โอเคเลยครับ เนี่ยผมผมว่านะ
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
มันต้องอย่างนี้ครับรถอะจริงๆมันต้องอย่างนี้
<laughs>
พอลอยอย่างนี้มันเราคือว่ารถมันปกติเลยเนี่ยครับตั้งแต่ที่ออกมาใหม่ๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ อืมครับผม
พอใช้มาได้ก็หลายปีแล้วผมใช้มานะก็สิบกว่าปีแล้วครับ
ถึงเวลาต้องดูแล
ถึงเวลาเลยครับดูแล้วอะ
ถึงเวลาต้องดูแล
ครับ
นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันอ่าเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมัน power น้ำมันเบรก
ครับ
นะครับพวกนี้มีระยะเวลาทั้งหมดนะ
ครับ
นะครับมีโอกาสได้ตรวจสอบได้ดูแลบ้างก็ดี
ครับ
นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับม้าหม้อน้ำ
ครับ
นะครับน้ำหม้อน้ำเนี่ยฝากนิดนึง
อ่า ครับ
ทุกหกเดือนเปลี่ยนนะครับ นะครับทุกหกเดือนเปลี่ยนเลย
อ่าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนทางนั้นนะเดี๋ยวว่าให้ต้องซื้อน้ำยาใส่ใช่ไหมครับ
นะครับ <laughs> อ่าใช้ยาคูแลนเข้าไปช่วยนะครับ
อ่า
ทำไมถึงบอกว่าหกเดือนให้เปลี่ยน น้ำเนี่ยมันมีกรดอยู่บางตัวมันทำให้เกิดสนิมภายใน
อ่า
นะครับ
ครับ
วันนี้เราเห็นสนิมแล้วไหม
เห็น
อีกของอีกคันหนึ่งโอ้โหมหาศาลเลย
ครับ
นะครับนั่นแหละครับ
ครับ
เราควรจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับทุกหกเดือนหรือเอาอย่างที่แบบเลวร้ายสุดเลยขอหนึ่งปีครั้งหนึ่งเอา นะครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้ารักรถมากนะครับทุกหกเดือนเลยครับทำไปเถอะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะช่วยอะไรฮะช่วยเรื่องในการตรวจสอบนะครับ
ครับ
การเป็นสนิมการเกาะตะกอนตะกันภายในระบบแล้วช่วยให้หม้อน้ำไม่อุดตัน
อ๋อ
นี่นะครับเหตุผลของเขา นะครับก็ฝากโอ้โหคันนู้นนะครับมีควันดำด้วยนะ
นะ <chuckles>
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งเราไปจิ้มก็ได้
นิดหนึ่ง
ต้องไปดูแลนะครับสำหรับคันนั้นแต่คันนี้ควันดำเมื่อเช้ามาเท่าไหร่ครับ
ครับ หกสิบสามไหมหกสิบสาม
อ่าหกสิบเจ็ด
เออหกสิบเจ็ด
นะครับเมื่อกี้วัดเหลือเท่าไหร่
เหลือสามสิบเจ็ดเนี่ยเนี่ย
เหลือสามสิบเจ็ด
ถ้าจำไม่ผิดนะ
คำเมาคำเมาที่มันสะสมมหาศาลเดี๋ยววิ่งออกไปมันจะเริ่มออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวควันดำจะลดลงอีกค่า
ครับ ครับ
นะครับถ้ากฎหมายใหม่ออกมานะครับควันดำไม่เกินสามสิบ
อ๋อ
สนุกแน่ครับ
สนุกแน่
เพราะรถทุกคันต้องดูแลมากขึ้นรถดีเซลต้องดูแลอันดับหนึ่งเลยครับต้องดูแลให้ดีเลย
ครับครับตอนนี้เลย
ถ้างั้นค่าควันดำจะสูงครับตรงนี้ได้นะครับก็ฝากนะครับสำหรับการดูแลรถนะครับหรือรถมีปัญหาก็มาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ก็ต้องส่งกลับ
ครับ
อุทัยแล้ว
ครับ
นะครับอยากกลับยัง
ก็อยากกลับแล้วผมรับงานแล้วอยู่ทั้งวันแล้ว
อยู่ทั้งวันเลยเนาะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานต่ออีก
ครับครับ
นะครับวันนี้ว่างก็เลยเอารถมา
ลุ้นกลัวกลัวจะไม่เสร็จทีวันเนี้ยโอ้โหเพราะผมต้องรับงานแล้ว
รับงานแล้วเนาะ
ครับครับ
วันนี้ก็เสร็จกลับบ้านได้
โอเคครับ
นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพร้อมส่งรถนะครับ
ครับผม
Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี คันนี้กลับบ้านครับ
ครับ
สวัสดีครับครับหลังจากที่ได้รับการดูแลนะครับทดสอบภาคสนามเสร็จแล้วนะครับเราก็กำลังจะส่งรถคันนี้กลับบ้านกันนะครับก่อนจะกลับนะครับเราก็ต้องตรวจสอบดูในเรื่องของการทำงานนะครับตรวจสอบเช็คความละเอียดนะครับของภายในระบบห้องเครื่องยนต์นะครับตรวจสอบดูในเรื่องของแรงดันน้ำมันนะครับมีการรั่วซึมอะไรตรงไหนบ้างนะครับช่างก็จะมาตรวจสอบทั้งระบบเลยนะครับอ่า
ครับสวัสดีครับ
นะครับ